รีวิวการติดตั้งท่อนะครับผมสำหรับรุ่น L นะครับผมอันดับแรกนะครับ ลูกค้าเวลาจะเชื่อมท่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมถอดแบตด้วยนะครับผมขั้วใดขั้วหนึ่งนะครับผมข้อต่อเราเป็นเหล็กนะครับ แข็งแรงนะครับผมไม่ใช้ตัวรัดนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปใช้งานจริงนะครับ รัดไม่ค่อยอยู่ลูกค้าชอบบ่นนะครับ เราทำเป็นแบบเหล็กมาค่อนข้างนานแล้วนะครับผมแข็งแรงแบบนี้จบนะครับก็เรียกว่าทำรอบเดียวจบ จุดนี้เดี๋ยวเราก็เก็บสีนะครับ ก็จะสวยเลยครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ข้อต่อท่อเดิมนะครับผมตัวนี้สูง1.20 เมตรนะครับผมประมาณมุมหลังคาพอดีนะครับผมเป็นสีไทเททั้งใบนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ข้อต่อรุ่นใหม่เป็นปากแบนนะครับ ข้อต่อรุ่นเก่าเป็นปากกลมนะครับผมลูกค้าเลือกและก็สั่งได้เลยนะครับผมค้ำหลังคาอะไรแล้วก็มีพร้อมบริการนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงหลังจากทำเสร็จนะครับ เสียงใส่ปลายท่อนะครับ เสียงจะไม่ดังเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ถอดปลั๊กนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับผมสั่งซื้อกันเข้ามานะครับขอบคุณครับ